สวัสดีครับครูอาร์ต บะเคซิตี้นะครับ วันนี้ครูอาร์ตจะพามาดูการทำวัสดุติดหนังกลองยาวที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้ คือหนังกลองแบบไมล่าฟิล์ม อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีกาวดินน้ำมัน น้ำมันมะกอก และก็ดินน้ำมัน ขั้นตอนแรกแกะกาวดินน้ำมันออกมานำไปรวมไว้ในภาชนะ เทน้ำมันมะกอกลงเล็กน้อย แล้วก็ผสมดินน้ำมันพอประมาณ
อยากเห็นเหรอ
อยากเห็น นำส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้ คนให้เข้ากัน นวด นวด กำ กำ บีบ บีบ เหมือนในคลิป แล้วจะได้เป็นก้อนแบบนี้ครับ แรกๆอาจจะดูเหนียวๆ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการนวด ให้ส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้ากันดี แล้วก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่คือเสียงกลองยาวจากหนังไมล่าฟิล์ม ที่ยังไม่ได้ติดกาวดินน้ำมัน เมื่อกาวดินน้ำมันนวดได้ที่ก็จะยืดแบบนี้แหละครับ ต่อไปเราก็เอากาวดินน้ำมันไปติดหนังกลองได้เลยครับ การติดหนังกลองก็ติดเหมือนการใช้กล้วยติดนั่นแหละครับ พอติดเรียบร้อยแล้วก็มาฟังเสียงกันเลยครับ